ปี้ ปะ
ไปไหน
ไปบ้านป้อหลวง
ไปยังอัน
วันนี้เปิ้นมาหื้อความฮู้เกี่ยวกับก๋านทำประกันอุบัติเหตุนะ
โอ้ บ่ไปอะ เสียเวลา โอ้ย
เป็นหยังนะป้อ
อุ้ย ป้อ
โอ้ย
ไปเยียะจะใดหื้อมันโดนนะ
โอ้ย
โอ้ ต๋ายละ
เจ็บ
นี่เน่อ จะมีค่าใช้จ่ายพิเศษตี้คนไข้จะต้องออกนะเจ้า คนไข้ได้ทำประกันอุบัติเหตุไว้ก่อเจ้า
มีเลยครับ
อันคนไข้ต้องกลับไปตี้บ้านนะเจ้า ไปเอาเงินมาชำระนะเจ้า
บ่ได้ละ
เป๋นจะใดพ่องนะปี้
โอ้ บ่มีแล้ว ผ่อกาได้เจ็บได้ป่วยหาเหมาะ สตางค์กะเสี้ยงหมด หมดลึ่งเลย สตางค์เก็บไว้ไปก้าเทอมไอ้หล้า เอาไปรักษาพยาบาลหมดแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ น้องบอกแล้ววันนั้นหื้อไปฟังกับน้อง
โอ้ นั่นนะ
เปิ้นมีประกันอุบัติเหตุดีๆ หื้อประกันเล็ก อุบัติเหตุเล็กน้อยเปิ้นก็เบิกได้
เอ้ โอ้ จะหนีไปตวยก็ดีดูวันนั้นจ้ะ
นี่น้องจะหื้อผ่อนี่ ก่อนจะเยียะประกันอุบัติเหตุนะ เปิ้นก็ยังแนะนำเฮาดีขนาดเจ้า เฮาต้องผ่อนี่นะเจ้า เนี่ย
จะได้ มันจะได้
เว็บนี่นะ เว็บ คปภ. นี่นะเจ้า เปิ้นก็จะบอกว่าอุบัติเหตุต่างๆ เฮาสามารถศึกษาในนี่ได้เลยนะปี้ ถ้ามี
มันสะดวก
ปี้มีปัญหาสอบถามหยังก็โทรไปตี้สายด่วนประกันภัยได้ 1186
โอ้